สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องอีสบายทิพย์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผีกันค่ะ ว่าผีในเมืองไทยมีผีอะไรบ้าง คนไทยนิยมฟังการเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีผีสางๆและเรื่องตื่นเต้นเขย่าวขวัญ เช่นเดียวกับคนชาติอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผี กล่าวได้ว่ามีเล่าอยู่ทุกถิ่นในขณะที่เล่าทั้งผู้เล่าและผู้ฟังมักเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับผีนี้จึงสะท้อนให้เห็นความเชื่อในเรื่องวิญญาณ และเรื่องภูตผีต่างๆของคนไทยได้เป็นอย่างดี ผีในเรื่องเล่ามีทั้งผีที่ดีซึ่งให้ความช่วยเหลือหรือคุ้มครองคน หรือบอกลาภให้ และผีร้ายที่คอยหลอกหลอนรังควานคนก็มี ผีในนิทานไทยมีหลายประเภท เราไปทำความรู้จักลักษณะผีแต่ละประเภทกันนะคะ นิทานเกี่ยวกับผีคนตาย เรื่องผีประเภทนี้แสดงให้เห็นความเชื่อของคนไทย ซึ่งเชื่อว่าคนบางคนเมื่อตายไปยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ อาจเป็นเพราะตายอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือยังมีความห่วงใยญาติพี่น้องหรือสมบัติอยู่ วิญญาณจึงคอยหลอกหลอนคน ผีที่เล่ากันว่าชอบมาหลอกหลอนมากได้แก่ ผีตายโหง คือผีคนตายเนื่องจากอุบัติเหตุหรือถูกฆ่า เนื่องจากว่าการตายจากอุบัติเหตุหรือถูกฆ่าเป็นการตายอย่างไม่ทันรู้ตัววิญญาณจึงมักคอยหลอกหลอนหรือสิงอยู่ตามสถานที่ที่ตาย เช่น ถนนบางแห่ง สะพาน แม่น้ำ โรงเรียน โรงแรม เป็นต้น เรื่องผีในโรงพยาบาลก็มีเล่าอยู่บ้าง ผีอีกประเภทหนึ่งที่ชอบหลอกหลอนได้แก่ ผีตายทั้งกลม ซึ่งมาจากคำว่า ผีตายท้องกลม คือผู้หญิงซึ่งตายในขณะที่กำลังท้องตัวอย่างเรื่องผีประเภทนี้ เช่น เรื่องนางนาคพระโขนง ตามเรื่องเล่าว่า เดิมแม่นาคเป็นคน มีสามีชื่อว่ามาก มีบ้านอยู่แถวพระโขนง ขณะที่สามีออกไปรบ แม่นาคเกิดป่วยและตายไป โดยที่ลูกยังอยู่ในท้อง ด้วยความอาลัยอาวรณ์สามี ผีแม่นาคจึงเที่ยวหลอกหลอนนายมากและคนอื่นๆ กลายเป็นเรื่องเล่าค่อนข้างยาวหลายตอนจบ เล่าสู่กันฟังแพร่หลายในกรุงเทพมหานคร เรื่องแม่นาคพระโขนงจึงอาจจัดเป็นเรื่องผีซึ่งเป็นนิทานประจำถิ่นของกรุงเทพมหานคร และเนื่องจากมีผู้นำเรื่องนี้ไปเขียนและสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วย เรื่องจึงแพร่หลายไปสู่จังหวัดอื่นด้วย นิทานเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือน คนไทยโบราณมักเชื่อกันว่า บ้านเรือนมีผีประจำอยู่ โดยบางคนก็เชื่อว่าเป็นผีบรรพบุรุษ ปกติผีเรือนมักเป็นผีที่ดี คอยคุ้มครองผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือน และรักษาทรัพย์สมบัติให้ปลอดภัย นิทานเรื่องหนึ่งเล่าว่า ขโมยได้วางแผนจะเข้าไปขโมยของในบ้านหลังหนึ่ง และได้ส่งพรรคพวกเข้าไปเป็นคนใช้ในบ้านนั้นก่อนแล้ว เมื่อได้จังหวะเหมาะ คนที่เข้าไปเป็นคนใช้ก็แอบเอายานอนหลับใส่ปนกับอาหาร ให้เจ้าของบ้านกิน แต่ปรากฏว่าถึงแม้เจ้าของบ้านจะนอนหลับกันหมดทุกคน ขโมยก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้าน เป็นเพราะผีเรือนช่วยคุ้มครอง ทำให้ขโมยซึ่งอยู่นอกบ้านมองเห็นคนเดินกันพลุกพล่านอยู่ในบ้าน นิทานเรื่องผีประจำต้นไม้ ต้นไม้ที่มักมีเรื่องเล่าว่ามีผีประจำได้แก่ ต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นตะเคียน และต้นกล้วยตานี ผีประจำต้นไม้ใหญ่โดยทั่วไปมักเป็นผีผู้ชาย แต่ผีประจำต้นตะเคียนและต้นกล้วยตานีจะเป็นผู้หญิง ชอบแต่งกายสวยงามและชอบหลอกหลอนผู้ชาย เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีนางตะเคียนเรื่องหนึ่งเล่าว่า ต้นตะเคียนต้นหนึ่งมีผีประจำอยู่ ใครจะตัดต้นตะเคียนนี้ก็ตัดไม่ได้ ชายตัดไม้คนหนึ่งจึงได้อ้อนวอนขอไม้จากนางตะเคียน และตกลงกับนางตะเคียนว่า ถ้ายอมให้ตัดไม้ไปทำเสาเอกของบ้านที่กรุงเทพ เขาจะเป็นคนพานางไปส่งกรุงเทพด้วยตนเอง แต่บังเอิญชายคนนี้ถูกฆ่าตายระหว่างทาง ตะเคียนต้นนั้นจึงถูกทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่มีใครนำมาเป็นเสาเอกของบ้าน ทำให้นางตะเคียนร้องไห้ด้วยความเสียใจ ตำบลที่เสานั้นถูกทิ้ง และนางตะเคียนร้องไห้จึงมีผู้เรียกว่าบ้านเสาไห้ ซึ่งย่อมาจากบ้านเสาร้องไห้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้จัดเป็นนิทานประจำถิ่นของบ้านเสาไห้ด้วย นิทานเกี่ยวกับผีป่า ในสมัยก่อนคนไทยมักเข้าไปล่าสัตว์ หรือหาของป่ามาขาย จึงมีนิทานเรื่องผีป่าเล่าสู่กันฟัง แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับผีประจำป่าประจำเขาของคนไทย ผีป่าในเรื่องที่เล่ามีทั้งดีคอยให้ความคุ้มครองคนหรือให้ลาภ และผีร้ายที่ชอบหลอกหลอนหรือทำร้ายคน เรื่องที่เล่าเกี่ยวกับผีป่าเรื่องหนึ่ง มีลักษณะเป็นเรื่องตลกเล่าว่า นายพรานคนหนึ่งกำลังนั่งห้างเตรียมจับสัตว์อยู่ ผีป่าเข้ามาหลอกหลอนโดยขอจุดบุหรี่ นายพรานผู้นี้รู้ว่าเป็นผี ก็แกล้งบอกไปว่าเขาไม่มีบุหรี่เพราะสูบกล้อง แล้วก็ส่งปลายปืนให้ผีลองสูบกล้องบ้าง พอผีอ้าปากอมปลายกระบอกปืน นายพรานก็ยิงเปรี้ยงเข้าให้ ผีถูกยิงก็หนีไป พลางจามและบ่นว่าฉุนจัง นิทานเรื่องผีที่สิงอยู่ในร่างคน คนไทยเรามีความเชื่อว่ามีผีอีกพวกหนึ่งซึ่งชอบแอบแฝงอยู่ในร่างของคน และชอบกินของสกปรก ได้แก่ผีปอบ ผีกระสือ ภาคเหนือมีผีโพง ซึ่งเป็นผีชอบกินของสดของคาว เช่น กบเขียดเป็นๆ ในสังคมไทยจึงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีประเภทนี้หลายเรื่อง เช่นเรื่องของผีโพงทางภาคเหนือ เล่ากันว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งไปแอ่วสาวกลางคืน ขากลับไปพบผีโพง กำลังออกหากินแถวชายทุ่ง ผีโพงผู้นี้เป็นคนในละแวกบ้านเดียวกัน พอเห็นชายหนุ่มคนนี้ก็รู้สึกอับอาย ไม่อยากให้ชายหนุ่มนำเรื่องที่พบไปเล่าให้ใครฟัง ถึงกับยกมือไหว้ขอร้อง แต่ชายหนุ่มก็ยังนำไปเล่าต่อ อีกสำนวนหนึ่งเล่าว่า ผีโพงได้ถอดดาบที่ติดตัวไปออกไล่ฆ่าชายหนุ่ม ชายหนุ่มรีบวิ่งหนี และนำเรื่องไปเล่าให้คนอื่นๆฟัง นอกจากผีที่กล่าวมาแล้วนี้ มักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีอีกพวกหนึ่ง ผีพวกนี้เป็นผีเร่ร่อน มีชื่อและรูปร่างต่างๆ ได้แก่ ผีกองกอย ผีม้าบ้อง และผีปกกะหลง เป็นต้น เรื่องผีกองกอยนั้นมีเล่าอยู่หลายถิ่น ภาคเหนือเรียกผีชนิดนี้ว่าผีอีก๋อย มักเล่าว่าเป็นผีตัวเล็กๆ ผอมๆ จนมีคำเปรียบที่ใช้กับคนผอมมากๆว่า ผอมเหมือนผีอีก๋อย ส่วนผีม้าบ้องนั้นเป็นผีทางภาคเหนือ เช่นเดียวกับผีปกกะหลง ผีม้าบ้องนั้น คนมักไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงวิ่งเหมือนม้า เป็นผีที่ชอบกินของสดๆคาวๆเช่นกัน บางคนเล่าว่าเป็นผีม้าที่ตายไปแล้ว แต่ยังอาลัยอาวรณ์คู่ของมัน มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งถูกผีม้าบ้องวิ่งไล่ ต้องใช้วิธีโยนไข่ให้มันทีละฟอง พอมันเลียไข่กินหมด มันก็วิ่งไล่ต่อ คนที่ถูกวิ่งไล่ต้องเสียไข่ไปหลายฟองกว่าจะถึงบ้าน ส่วนผีปกกะหลงนั้น ไม่ทราบแน่นอนว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร แต่มักหลอกหลอนในรูปแบบคน เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเล่าว่า หญิงสาวคนหนึ่งได้ลาภจากผีปกกะหลง ซึ่งแปลงกายเป็นชายแก่มาหา หญิงสาวพูดจากับผีปกกะหลงอย่างอ่อนหวาน จึงได้ทองเต็มโอ่ง หญิงม่ายคนหนึ่งอยากได้ทองบ้าง จึงไปนอนที่เถียงนา พอผีปกกะหลงมา นางพูดจาด้วยอย่างไม่เต็มใจ รุ่งเช้ามีคนพบนางกลายเป็นศพ หน้าตาและร่างกายเป็นแผลเวอะหวะเหมือนถูกสัตว์ร้ายกัด น่าสังเกตว่า เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไป วิทยาศาสตร์เจริญขึ้น ความเชื่อเรื่องผีและสิ่งลึกลับบางประการอาจลดลง เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีบางประเภท เช่น ผีโพง ผีม้าบ้อง ผีปกกะหลง และเสือสมิงก็ลดน้อยลง จบแล้วค่ะ นิทานเกี่ยวกับเรื่องผีๆในเมืองไทยมีสารพัดผีเลยนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ กลัวเรื่องผีกันบ้างหรือเปล่า ส่วนผู้เล่ากลัวมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ